คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมิน9มาเชียร์จะพาพี่น้อง FC ครับผมมาตามต่อเลขเด็ดเลขดัง ในงวดวันที่ 16 กันยายนกันเด้อครับผมครับ มื้อนี้กับมีฉากงามๆสวยๆวิวสวยๆมาให้พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟังเพลินตาไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะครับผมครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณอยู่ทางสระบุรีเด้อครับผม9มาเชียร์กับน้ำเชียร์กะ ครั้งหนึ่งก็ได้ไปกราบไปไหว้เนาะพี่น้องเนาะไปวัดไปว่ากัน น่าจะเป็นวัด พรหมสวรรค์เด้อครับผมนี่เป็นบนยอดเขาครับผม เดี๋ยวลงมาก็จะเป็นธงหน้าเขียวขจีหรือว่าไฮ่ข้าวโพดเนาะพี่น้องเนาะครับ สำหรับแนวทาง เลขที่แอดมิน9มาเชียร์จะนำเสนอในคลิปนี้ก็เป็น2เซียนนะครับผม2เซียน2สำนัก ที่แอดมิน9มาเชียร์อยากนำเสนอเพราะว่าเลขของท่านทั้งสองนี่ก็เข้าดีเด้อครับผม ครับเซียนแรกก็ได้แก่ อาจารย์เหรียญ2ด้านนะพี่น้องเนาะเหรียญมี2ด้านครับผมครับ อย่าเผลออย่าผลาดเลข เด่นเพิ่นหรือว่าเลขตั้งหลักเพิ่นเด้อครับผม แต่ว่าเพิ่นก็จับเกี่ยวกันให้พี่น้อง FC ได้เห็นลองไปพิจารณาเบิ่งนำกันครับผมกับอาจารย์เหรียญ2ด้านครับผม งวดว่างหันอาจารย์บ่ได้ส่งเลขให้เนาะพี่น้องเนาะครับผม งวดนี้ก็มาขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งครับผม จับตาเลขอาจารย์ให้ดี สำหรับอีกสำนักหนึ่งก็คือ แม่ FC สระบุรีเด้อครับผมครับแม่ FC สระบุรี เลขเพิ่นก็เดินดีเด้อครับพี่น้องเข้า3ตัวมาแล้วเด้อครับผม ก็บ่อยากให้เผลอบ่อยากให้พลาดครับผมสำหรับทั้งสองท่านทั้งสองเซียนนี่เบิ่งไปนำกันเด้อครับพี่น้องงวดวันที่16กันยายนครับผม ครับ ก็ก่อนที่จะเบิ่งแนวทางตัวเลขของทั้งสองท่านทั้งสองเซียนนี่แอดมิน9มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณทั้งอาจารย์เหรียญมี2ด้านและก็แม่ FC สระบุรีครับผม ครับ ก็ พอดีเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเรื่องบังเอิญหรือจังใดนี่ครับผม เอาทั้งสองท่านมาลงในคลิปเดียวกันเผอิญว่าเลขเพิ่นก็มีชนกันนำเด้อครับพี่น้อง ชนกันพร้อมครับผมครับสิเป็นตัวใดเดี๋ยวแอดมิน9มาเชียร์จะ ลงให้แล้วก็อ่านให้ฟังก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ตัวเลขของทั้งสองท่านก็ มีค่อนข้างเยอะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง ให้พี่น้องได้ฟังรอบหนึ่งจังค่อยจะลงตัวเลขเด้อครับผมครับ ก็เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับ9มาเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ครับ ก็เริ่มต้นที่อาจารย์เหรียญมี2ด้านเลยเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับเลขของอาจารย์เหรียญมี2ด้าน10บนครับพี่น้องเนาะ6 7 8ครับผม10บน6 7 8เด้อครับผม หน่วยบน3 5 6ครับผม3 5 6แต้มร่วมของอาจารย์เหรียญมี2ด้าน ก็คือ0 3 4ครับผมแต้มร่วมเนาะพี่น้องเนาะครับผม ก็คือเลข2ตัวร่วมกัน ต้องได้แต้มร่วมคือ0คือ3คือ4ครับผม แต่ว่าอาจารย์ก็มีเลขจับคู่ให้เด้อครับผม2ตัว บนครับพี่น้องเนาะ2ตัวบนก็จะมี6 3 7 3 8 3ครับผม6 5 7 5 8 5 6 6 7 6 8 6เน้นที่73กับ76เด้อครับผมนี่คือเลขบนของอาจารย์เหรียญมี2ด้านเนาะพี่น้องเนาะ เน้นแค่2หางคือ73กับ76ครับผม เลขหลักสิบรับหน่วยอาจารย์พิจารณาดีๆเด้อครับผม ครับ เอาพี่น้องเนาะมาเบิ่งที่เลขล่างของอาจารย์เหรียญมี2ด้านครับผม เลขล่างอาจารย์ก็เดินดีเด้อครับพี่น้อง จดไว้เนาะพี่น้องเนาะ10ล่าง792ครับผม หน่วยล่าง678ครับ อาจารย์ก็ให้น้ำหนักไปที่7เด้อครับผมอาจารย์ว่าวิ่งรูด7เลยครับผมครับ แต่ว่าอาจารย์ก็มีคัดเลขให้อยู่เก้าหางครับผมมี76 76 96 26ครับผม77 97 27 78 98แล้วก็28ตัวเนี่ยอาจารย์มีอยู่หาหางก็คือ76 77 97 27แล้วก็78ด้วยครับผม เลขอาจารย์เป็น10เป็นหน่วยชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะไม่ต้องกลับครับผมครับ เอาพี่น้องนี่ก็คือ เซียนสำนักแรกหรือว่าท่านแรกเนาะพี่น้องเนาะคืออาจารย์เหรียญ2ด้านผ่านไปแล้วครับผม มาที่แม่ FC สระบุรีเด้อครับพี่น้อง3ตัวเดินดีเด้อครับผมอย่าเผลออย่าพลาดครับ งวดนี้แม่ให้เด่น บนล่าง6 3 4 1 9ครับผมต้องมีให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ6 3 4 1 9วิ่งบน6 3 1ครับผมต้องมาครับผม3ตัวบนแม่มี2หางเด้อพี่น้อง ติดไว้ก็ดีเด้อครับผม364กับ162ครับผม162 126นี่คิดพอเลขทับ บ้านเลขที่น้ำเชียร์เนาะพี่น้องเนาะ126ครับผมแต่แม่จับให้162ครับผม มาเบิ่งกันที่เลข2ตัว เป็นบนรางเนาะพี่น้องเนาะ2ตัวบนรางครับ ก็จะมี93 4 5 6 4 6 7 9 4 6 2แล้วก็53ครับผม เลข7หางครับผม วิ่งล่างแม่จะมี2มี4มี9ด้วยครับผม ครับ ถ้ามาเบิ่งเลขที่ชนกันเนาะพี่น้องเนาะระหว่าง2เสี้ยนนี่ครับ สองเซียนนี่เพิ่นจะชนกันอยู่ที่7667เด้อครับผม อาจารย์เหรียญสองด้านเพิ่น จับเลขล่างให้76ครับผม กับเลขบน76แม่ FC สระบุรีก็มี67ครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งของอาจารย์เหรียญมีสองด้านก็คือ เลขล่างเพิ่นมี26ครับผม แม่ FC สระบุรีมี62นะพี่น้องเนาะ6226เลขแม่ FC นี่ สระบุรีสามารถกลับได้เด้อครับผมครับ กับพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องแอดมินก็มาเชียร์กะให้พี่น้อง FC เบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะสังเกต ทั้งสองท่านนี้ครับผมเพื่อ ได้โชว์ได้ลาภนำกันในงวดวันที่16กันยายนครับผม เอาพี่น้องเดี๋ยวแอดมินก็มาเชียร์จะลงให้อีกทีหนึ่งเด้อครับผม ครับพี่น้องครับพี่น้องอาจจะสงสัยว่าถ้ำนี้คือถ้ำหยังเนาะพี่น้องเนาะก็คือถ้ำบ่อปลาหรือว่า ถ้ำพระธาตุเจริญธรรมเด้อครับผมอยู่ทางแก่งคอยสระบุรีครับผมเนาะครับเป็นถ้ำที่มีความสวยงามมากเด้อครับผมครับ แอดมินก็มาเชียร์กะเก็บภาพมาฝากพี่น้อง FC พร้อมกับแนวทางตัวเลขแม่ FC สระบุรีไปนำกันเด้อครับผมเพื่อได้โชว์ได้ลาภเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขของทั้งสองเซียนกันเลยครับผม ครับนี่คือตัวเลขหรือว่าแนวทางของอาจารย์เหรียญมีสองด้านเด้อครับผม ครับเทิงบนเทิงล่างเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไว้เด้อครับผมหรือว่า หยุดวิดีโอไว้จดเอาครับพี่น้องเนาะครับ เพิ่นก็ ถือว่าเจ็ดล่างนี่ก็มาหลายสำนักอยู่เด้อครับผมพิจารณาเบิ่งเอาที่ เลขหลักสิบหลักหน่วยอาจารย์บ่ว่าบนว่าบ่ว่าล่างเด้อครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งให้ดีครับผมครับ ต่อมาก็จะเป็นเลขแม่ FC สระบุรีที่แอดมินก็มาเชียร์ได้บอกไปก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือ เลขเพิ่น3ตัวนี่ก็ น่าสนใจเด้อครับผมเพราะว่าเข้าต่อเนื่องครับผมงวดนี้แม่จับให้364กับ162ครับผมครับเลขวิ่งเพิ่นบ่ค่อยพลาดเด้อครับผมพิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภนำมาฝากกันทั้งสองเซียนครับผมเลขชนกันก็มีเด้อครับผมใน คลิป2คลิปนี้2สำนักนี้เนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับ ท้ายคลิปนี้แอดมินก็มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ